สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สอนเช็คแบตสว่านแล้วก็ซ่อมนะครับว่า ทำไมถึงไม่ติดนะครับทำไมถึงไม่มีไฟชาร์จไม่เข้าเนาะ นะครับตัวนี้ ยกตัวอย่างนะครับ ลูกนี้เป็นแบตจีนนะครับ ไอ้เครื่องก็เครื่องจีนแหละ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ชาร์จก็ไม่เข้าเนาะกดก็ไม่ติด นี่ครับ นี่นะครับชาร์จก็ชาร์จไม่เข้าเนาะ แบตตัวนี้เป็นรุ่นของเป็น18โวลต์นะครับไอ้199เนี่ยหรือ300 400อะไรก็ ไอ้นี้เชื่อไม่ได้นะครับเชื่อไม่ได้สักอัน ก็มันจะเป็นแบตลิเธียมไอออน 5S 1P นะครับที่บางๆแบบนี้จะ 5S 1P นะครับอยู่ในนี้เนาะ ก็เดาก็น่าจะ เสียแล้วครับตามอายุของเขาเนาะตาม ราคา เดี๋ยวก็เปิดมาเช็คดูกันนะครับ ว่า เป็นยังไง เบื้องต้นก็เปิด ออกเลยนะครับเปิดกล่องตัวนี้ออกเลย ถ้าเป็นแบตสว่านเสียแค่ก้อนเดียว ผมก็จะไม่ซ่อมแค่ก้อนเดียวครับผมจะซ่อมทั้งชุดเลย เพราะว่ายังไงมันก็จะเสียตามกันมาอยู่แล้วนะครับ โอ้สนิมกินเลยนะครับ ระวังสปริงดีๆนะครับถ้าแบตยังมีไฟอยู่นะ ระวังสปริงมันมาโดนตัวนี้เวลาถอดให้คว่ำลงแบบนี้นะครับสปริงมันจะได้ไม่หลุดมา ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้อันนี้คือของจีนนะครับถ้าของแท้มันจะไม่เป็นแบบถ้าของแท้มันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ารุ่นใหม่ๆ ของมากิต้านะครับอันนี้เป็นบอร์ดแท้นะ มันจะมีขั้วแบบนี้มันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ครับ เสร็จแล้ววิธีเช็คนะครับก็ตามเงื่อนไขของ BMS เนาะ เซลล์ลูกทั้ง5เซลล์ต้องมีไฟนะครับ ต้องมีไฟไม่ต่ำกว่า3โวลต์นะครับ ทั้งหมด5เซลล์เลยนะต้องมีไฟไม่ต่ำกว่า3โวลต์นะครับ BMS ถึงจะปล่อยไฟที่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็เบื้องต้นมาเช็คกันก่อน เอาวิธีเช็คก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปย่าน DC นะครับ ก็วัดที่ขาออก ก่อนนะครับ นี่นะครับไม่มีไฟนะขาออกขั้วบวกขั้วลบนะครับอยู่ตรงนี้ด้านขอบนี้แหละ ไม่มีไฟแล้วก็มาเช็คเซลล์ทีละเซลล์นะครับ ก็เริ่มจาก B0 นะครับเส้นสีดำเนาะดูขั้วลบของแบตนะครับ เริ่มจาก B0 ไม่มีไฟนะครับ สลับขั้วมาเป็น B1 ไม่มีไฟ B2 B3 ไม่มีไฟนะครับ B4 ไม่มีไฟ B5 ไม่มีไฟตายเรียบนะครับก้อนนี้นะ สรุปว่าตายเรียบนะครับ เราก็มารีแพ็กกันครับ เดี๋ยวจะเอาตัว BMS ออกก่อนเนาะ ถ้าชุดไหนยังมีสมมติว่ามันเสียแค่1เซลล์ยังเหลือไฟอยู่นะครับให้ไล่เอาออกจากขั้วบวกก่อนนะครับขั้วลบเอาไว้ทีหลังเนาะ อาจจะทำให้ BMS เสียหายได้นะครับถ้าเราเอาลบออกก่อน อันนี้ก็ไม่เคยว่ามันเสียนะแต่ก็เราป้องกันไว้ก่อนนะครับ แล้วสายที่เราถอดก็ระวัง มันมาแตะเพื่อนนะครับระวังไปแตะบนบอร์ด ถ้าเรายังถอดไม่หมดนะระวังกันด้วย ครับจะเหลือขั้วลบขั้วเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ถอด ตัว BMS ออก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราแกะเซลล์แบตออกจาก ตรงนี้ ออกจากรางนะครับ ตอนแกะก็ระวังนิดนึงนะครับ ระวังมันช็อตข้ามไปหากันถ้ายังมีไฟอยู่ ครับผมจะเอาแค่มัน หลุดออกถ้าเป็นแบตแท้หรือแบตที่มีความจุเยอะๆหรือพวกแบตแท้ นิกเกิลเขาจะหนามากนะครับนิกเกิลจะหนามากถ้าเราจะแกะเอาแบตอะสมมติว่าเราจะเอาแบตไปใช้งานต่อเนาะเราจะไม่ได้ใช้กับสว่านแล้ว เราจะฉีกแบบนี้ไอ้แบตมันจะตูดทะลุนะครับถ้าเป็นขั้วลบนะถ้าขั้วบวกก็ไม่เป็นไรถ้าขั้วลบนะมันจะตูดทะลุ ให้เจียก่อนนะครับใช้ดอกเจีย เป็นดอก เจียเหล็กนี้ก็ได้นะครับดอกคาร์ไบผมจะใช้เป็นดอกนี้นะครับ เป็นเครื่องเจียไร้สายเครื่องเจียสายอ่อนนะครับเจียตรงรอยสปอตให้มันบางนะครับตรงแผ่นนิกเกิลให้มันบางแล้วก็ ดึงออกนะครับมันก็จะออกง่ายขึ้น อันนี้เป็นทริคเล็กๆเนาะ อันนี้มัน เป็นของ ราคาถูกมันก็จะทำมาประมาณนี้นะครับเซลล์แบตเขาไม่ได้มีคุณภาพมากนะ เขาทำมาแค่พอขายได้นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเซลล์แบตใหม่เรานะครับ วิธี วิธีเลือกเซลล์แบตนะครับ ผมจะ อย่างแรกก็ หาร้านที่ไว้ใจได้ก่อนนะครับ ร้านที่เราสั่งไว้ใจได้ มีสเปคมีอะไรแจ้งนะครับ แล้วก็วิธีที่2ก็เอามา test ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าคนมีเครื่องวัดค่า IR เนาะ แบตที่ กับเครื่อง test แบตที่เอามาใช้กับงานจ่ายกระแสสูงอ่ะมันจะ มีความจุประมาณ 2,000 ถึง 2,500 1,500 ถึง 2,500 ก็ประมาณนี้นะครับ พวก 8C 10C อะไรก็แล้วแต่ ค่า IR มันก็จะอยู่ประมาณ 10 13 ถึง 15 16 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมชาร์จ balance แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ค่า IR ก็อยู่ 16 นะครับ 16 15 ประมาณนี้ ก็ใช้งานได้นะครับ นี่ 15 กว่า อันนี้ต้องใช้เครื่อง test load อีกทีนะครับ test ที่ 10 ถึง 15 แอมป์ถ้ามันใช้งาน ถ้ามันดึงจ่าย load ตัวนี้ได้ก็โอเคนะครับ มาเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ใส่กระดาษแปะหัวก่อน รางมันบางนะครับ ตัวนี้มันตื้นก็ใส่กระดาษบาเล่หน่อยก็ดี อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่า BMS เสียด้วยไหม เราต้องแพ็คดูก่อนนะครับ ว่าเราเช็คไม่ได้ เราต้องมีไฟมาจ่ายให้เข้าเงื่อนไขของ BMS ก่อน BMS ถึงจะไม่ทำงาน ถ้าไม่ทำงานก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ จำทางไม่ได้แล้ว มันอยู่ท่าไหนเมื่อกี้ ขั้วบวกขั้วบวกอยู่ทางนี้นะครับ บวกลบนะครับ ก็เรียงกันมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรารื้อตัวเก่าออกเราถ่ายรูปไว้ก็ดีนะครับ บางคนงงนะ แบบนี้ ใส่ BMS ล็อกไว้นะครับ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับ ให้เรา spot เสร็จก่อน นะครับ ประมาณนี้ นิกเกิลที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว8คูณ 0.1 นะครับ 0.1 มิล เดี๋ยวลืมตัดไว้นะครับ แป๊บนึง 0.15 ไม่ใช่ 0.1 นะครับ ถ้าเป็นแบตแท้หน่อยมันจะหนามา มันเกือบ 3 มิลก็เบิ้ลนะครับ เป็น 2 เส้นก็ได้ ตัวนี้ผมก็จะเบิ้ลนะครับ เราเอาสะพานไฟเราหนาไว้ก่อนนะครับ ส่วนมันจ่ายได้จริงไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาต้นทางดีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่ม spot กันเลย ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกขึ้นมาข้างบนเนาะ แล้วก็ spot ที่ขั้วบวกขึ้นมาทิ้งไว้ ผมจะใช้เครื่องนี้นะครับ เครื่องที่ทำคลิปในครั้งก่อนๆเนาะ ว่ามัน unbalance แล้วมันจะ spot ไม่แรงนะครับ คลิปก่อนๆไปหาดูกันได้นะครับ เครื่องนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ ใช้งานได้เนาะสำหรับพ่อบ้านที่อยากลองเล่นแร่แปรธาตุนะครับ อยากเล่นไฟ ก็ลองไปหาใช้กันดูนะครับ ผมจะแปะลิงก์เครื่อง spot ไว้ให้นะครับ ที่ด้านล่าง โหดเนาะ ใช้ดีนะครับ ใช้ดี ราคาไม่ถึงพันทำงานได้นะครับ รอยสวย นี่นะครับ ดูรอยนะครับเห็นไหม รอยมันเหมือนเครื่องใหญ่นะครับ เครื่องไม่ใช่เครื่องใหญ่เหมือนเครื่องตัวแพงอะ สามารถ เอาไปเทียบกันได้เลยนะครับ แต่มันจะสปอตงานเยอะๆไม่ค่อยได้นะครับ มันต้องพัก นั่นคือข้อเสียนะครับ แล้วก็ B บวกได้แล้วแล้วก็ B ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีหลังเนาะเดี๋ยวเชื่อมให้เสร็จก่อน ครับก็สปอตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูรอยสปอตนะ แล้วก็มาลงตะกั่วทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยไล่เซลล์เข้าจากขั้วลบ ลบ 1 2 3 4 5 นะครับ ตาม step อย่าข้ามขั้นตอนนะครับ ป้องกันไว้ ก็ไล่ตาม พอร์ต BMS นะครับ ถ้าแบบรุ่นมันมีสายแบบนี้มันจะเขียนไว้อยู่นะครับ B0 B1 นะครับ B2 นะครับ เขียนไว้อยู่นะ B3 B4 นะครับตัวนี้ แล้วก็ B5 นะครับ ก็ไล่จาก ขั้วลบนะครับ B0 B2 โอเคครับ ทีนี้ก็มาเช็คก่อนนะครับ หรือใครจะประกอบแล้วชาร์จดูเลยก็ได้นะครับ แต่ก็เช็ค นี่นะครับ ก็วัดที่ขั้วบวกกับขั้วลบของแบตก่อนนะครับ นี่ครับ 19.6 เนาะ แล้วก็มาวัดที่ B ลบ B บวกนะครับนะ 19.6 นะครับ อันนี้คือ BMS ใช้ได้นะครับ ไฟเข้ากับไฟออกเท่ากันนะครับ คือใช้ได้ เดี๋ยวประกอบแล้วลองชาร์จแล้วก็ใช้งานดูครับ วิธีประกอบนะครับ เราคว่ำสปริงลงนะครับ แบบนี้ ตัวนี้มันอยู่ท่านี้นะครับ ใส่ข้างบนก่อน เราอย่าเพิ่งขันน็อตนะครับ ก็กดดูก่อน สปริงมันเข้าที่ไหม โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองชาร์จดู นี่นะครับ แบตชาร์จเข้าเนาะ ถ้าชาร์จเข้าก็คือจ่ายไฟได้นะครับ แต่ถ้าจ่ายไฟได้แล้วชาร์จไม่เข้า BMS เสียนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ ยังไงก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือ มีข้อสงสัยใดๆนะครับ ก็ทักสอบถามกันมาได้ หรือถามที่ คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ เจอในแพลตฟอร์มไหน ทักทายกันได้เหมือนเดิม ขอบคุณครับ